บ้านระจันสิงห์บุรีเขาสร้างมาจากสถานที่จริง สถานที่ที่เรายืนอยู่ณตรงนี้คือเป็นด้านหลังค่ายโอ้โหพูดแล้วขนลุกมากเลยครับเนี่ยขนลุกจริงนะไม่ได้พูดเล่น ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพอยู่กับผมอาตี๋แดกยับรายการกินเที่ยวแล้วก็เปรี้ยวเกมครับวันนี้เราพามาเยือนดินแดนศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งที่เป็นแผ่นดินที่เหล่าวีรชนผู้กล้าบรรพบุรุษของเราเนี่ยท่านได้สละเลือดเนื้อเพื่อปกปักรักษาแผ่นดินเอาไว้ให้ลูกหลานนั่นก็คือบ้านระจันสิงห์บุรีก็ในวันนี้ครับพามาย้อนยุคถึงบรรยากาศวันวานเมื่อครั้งอดีตสมัยย้อนไปนานเลยเดี๋ยวจะพาไปดูสถานที่เพราะว่าบ้านระจันเนี่ยที่เขาทำเป็นตลาดเขาสร้างมาจากสถานที่จริงเมื่อครั้งในอดีตที่วีรชนชาวบ้านระจันเนี่ยได้ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อรับศึกโอ้โหพูดแล้วขนลุกมากเลยครับเนี่ยผมขนลุกจริงนะ ไม่ได้พูดเล่นแล้วก็เมื่อกี้ผมได้สอบถามคร่าวๆแล้วเขาบอกว่าสถานที่ที่เรายืนอยู่ณตรงนี้ที่เป็นลานจอดรถปัจจุบันนะคือเป็นด้านหลังค่ายส่วนด้านหน้าค่ายเนี่ยจะอยู่ทางฝั่งตลาดแล้วก็วิหารเก่าแก่ของหลวงพ่อธรรมโชติซึ่งจะอยู่ฝั่งทางนู้นเดี๋ยวเราจะพาไปชมและไปสักการะบูชาท่านไปขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกับช่องของเราแล้วก็ทีมงานของเราแล้วก็ทั้งอาตี๋แดกยับแล้วก็ เอ็ม เจ Studio อันนี้ผมไม่รู้นะเขาบอกว่ามันเป็นคำบอกเล่าไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่จริงไม่จริงมีการบนบานศาลกล่าวขึ้นซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทบริษัทหนึ่งเขาขอยอดแค่ห้าร้อยล้านปีนั้นเขาปิดไป สามพัน ล้านมีการตักน้ำเพื่อมาแก้บนเขาจะยกน้ำเป็นหาบเพื่อมาใส่ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นความเชื่อแล้วก็ไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่จริงไม่จริงแต่ว่าใครมาบนบานศาลกล่าวอะไรก็มักจะสำเร็จแล้วเขาก็บอกด้วยว่าต้นไม้แดงอะไรสักอย่างเนี่ยอย่าเด็ดนะเป็นต้นไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์มากเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามีอะไรให้เราแดกกันบ้างเราอยากจะรู้ว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรเด็ดบ้างอาหารของคนสมัยก่อนเนี่ยยังจะมีให้เราเห็นไหมหรือจะมีอะไรให้เราได้ดูให้ว้าวกันบ้างเพื่อเอาไปฝากแฟนๆและ เอฟ ซี ของเราตามนั้นครับอย่าเสียเวลา สำหรับในตอนนี้ผมก็หาบน้ำครับผมเอามาใส่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลถือว่าเราเนี่ยได้ทำความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราแล้วก็ทุกคนเขาหาบน้ำกันแบบขยันขันแข็งมากเลยนะสุดจริงๆ ดูจากตะไคร่น้ำเนี่ยโอ้โหมีคนมาหาบตลอดอ่ะเขาบอกว่าบ่อน้ำนี้นะไม่มีวันแห้งโอ้โหมองไปปลาตัวใหญ่มากใหญ่เท่าขาเลยนะครับสาธุสาธุสาธุ สำหรับในตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมบรรยากาศในตลาด แต่ก่อนเข้าตลาดเนี่ยผมเจออะไรอย่างหนึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงที่ผมชอบและผมอยากจะเลี้ยงมาก นี่ก็มาเจอนี่ทางเข้าหน้าตลาดทางเข้าหน้าบ้านละจันเลยเนี่ยจับได้ใช่ไหมครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อจ่อยครับ
อ๋อควายชื่อจ่อย นี่เขามีแบบว่าขวัญถุงเขาด้วยนะใช่ไหมจ่อย บอกว่าเอาไว้ซื้อหญ้าของผมขอหน่อยเอาไว้ซื้อหญ้าผมอืมดูขนเขาจะขอขนสักเส้นก็กลัวเขาเจ็บนี่ไงผมขอเหน็บเหน็บอยู่ที่เขาขนเขาใช่ไหมครับใช่ไหมใช่ไหมขอได้ไหมครับหลุดครับหลุดมันติดอยู่ที่เขาเลยเนี่ยครับอ่าให้ด้วยขอบคุณนะครับ นี่นะผมดวงดีนะช่องเราอาตี๋แดกยับดูรูปร่างเขานี่แบบกำยำล่ำสันพอสมควรเลยนะแล้วก็เชื่องด้วยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเรื่องราวตำนานเลยดีกว่า
ควายเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยเป็นสัตว์ที่ชาวบ้านให้เขาช่วยทำนาและเป็นสัตว์ที่ให้คุณและในยามศึกสงครามเนี่ยพม่าบุกมาในครานั้นเขาไม่มีอะไรที่จะเขาไม่มีม้าบางคนก็มีบางคนก็ไม่มีแต่ควายคือพาหนะของปู่ทองเหม็นที่ได้ขี่ออกไป รวมทั้งเพื่อนๆในช่วงนั้นก็ไปสู้รบกับพม่าจนมาล่าสุดเนี่ย พม่าบีบบีบคั้นยิงปืนใหญ่เข้ามาปู่ก็ทนไม่ไหวก็ออกไปลุยเลยคันนี้ไปกันไปสู้กับพม่าค่ายข้างนอกมันตั้งอยู่ข้างนอกจนเสียเสียทีถูกพม่าจับแต่ทำอะไรปู่ไม่ได้รู้ว่าปู่คงกระพันมันก็เลยเอาค้อนทุบไม้ทุบนี่แหละคือที่มาและที่ไปของปู่ทองเหม็นฉะนั้นในเมื่อ น้องๆลูกๆหลานๆมาณสถานที่แห่งนี้ก็อยากจะให้เดินทางไปดูที่เชิงเทิน อันนี้แยกหนึ่งนะดูนะดู
ครับ
แยกที่สอง
ครับผม
พอแยกที่สองปุ๊บเลี้ยวขวาไปเลยไปจนถึงศาลแม่ตะเคียนแล้วเลี้ยวซ้ายตรงนั้นจะเป็นเชิงเทินสมัยเก่าคือประตูค่ายในยุคนู้นนะนะ
ขอบคุณมากครับ ไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันนะไอ้หนูจ่อยจ่อยน้องจ่อยไม่ไม่จ่อยสมชื่อนะบอกให้ไม่จ่อยนะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเลยไป สำหรับตอนนี้เราอยู่ที่จุดคัดกรองทางเข้าบ้านละจันนะผมมีคำถามคำถามหนึ่งเขาบอกจุดคัดกรองแล้วถ้าเราเป็นระนาดเราจะเข้ายังไง เอ้า ไม่ใช่เนี่ยเขาทำเป็นภาพเหมือนเขาเรียกภาพอะไร artwork เหรอเออภาพ art ภาพ art ผมเรียกภาพ art แล้วกันสวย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 ทำให้เราได้กลิ่นอายเก่าๆตอนนี้ข้าได้ไก่ย่างบ้านระจันพร้อมกับหมูย่างมันช่างเป็นอาหารที่อร่อยยิ่งนักหาที่ไหนมิได้ ปัด เขาจะบอกว่าไก่เขาเนี่ยเขาหมักแบบโบราณโบราณเขาจะโขลกแบบเหมือนมีผักชีเหมือนมีเขาไม่ได้ไม่ได้หมักแบบ นมสดสมัยนี้นะเขาหมักแบบสมัยก่อนเลยอ่ะหอมมากทีมงานบอกรีบแดกกับมึงอ่ะบางอาจารย์จะทนตีแตกแล้วเนี่ยพม่าเร่งบุกเข้ามาแล้ว นู่นผมสั่งเป็นก๋วยจั๊บไปนะขอรับแล้วก็เป็นผัดไทยกุ้งสดโบราณต้องบอกว่าหน้าแดกเลยทีเดียวนะขอรับเดี๋ยวมาลองคำแรกกันเลย ขอคำ ปัดโทเนี่ย ต้องดู ลูกชิ้นที่ใส่แบบเขาทำแบบโบราณโบราณเลยนะ อืมบอกว่าเด็ด ดี ไข่ เอาไปเต็มเต็มคำ อืมเขาท่า ขอน้ำหน่อยได้ไหมขอรับ <laughs> เราจะลองผัดไทยบ้านอาจารย์กันบ้าง มื้อนี้เองเลี้ยงข้าข้าจิไม่ลืมน้ำใจเจ้า อือหือ ดูเส้นเขา
ใส่เลย
อืม อืม ขอคำ อืม ปัดโถสุดยอดเขาผัดแบบโบราณโบราณผมสังเกตแล้วนะว่าทุกอย่างที่ทำเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะจะเป็นอะไรที่แบบรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีแล้วก็เป็นอาหารแบบ รุ่นเก่าจริงๆ เขาใส่เหมือนแบบน้ำมะขามด้วยนะอืม หืม
ไม่รู้อ่ะ
อืมเต็มปากเต็มคำ อืมกุ้งกระโดดแล้ว หมดไหมขอรับหมูปิ้งขอสักไม้เถอะขอรับติดใจหมูปิ้งเขานัก อืม หอมหวน หมูปิ้งแบบยัดผัดไทยตาม อืม กลางต้นหอ ถ้าคุณย้อนกลับไปสมัยที่คุณเป็นนักรบอยู่บ้านระจันเมื่อครั้งโบราณเนี่ยถ้ามีอาวุธให้คุณเลือกหนึ่งอย่างคุณจะเลือกอะไร
ขอทวน
ถ้าย้อนกลับไปสมัยยุคบ้านระจันถ้าคุณเป็นนักรบเขาให้เลือกอาวุธหนึ่งอย่างคุณจะเลือกอะไร
ก็บอกว่าขอทวน
ก็กูก็ทวนให้มึงฟังหลายรอบแล้วเนี่ย
บอกว่ากูเนี่ยจะเอาทวน
อ๋อเอาทวนมึงก็ไม่บอกแหละว่าเอออาวุธที่ใช้คือทวนขอทวนมึงจะขอทวนอะไรนักหนาล่ะไอ้นี่ก็ขอทวนขอทวนอยู่นั่นอาข้าขอทวนนี่คือเมนูข้าวหมูแดงบ้านระจันที่เลื่องชื่อในพระนครกันมานักต่อนักแล นี่โอ้โหน้ำฉ่ำๆ เต็มปากเต็มคำ ปัดพบอาหารทุกเมนูเลิศรสเป็นยิ่งนักเลื่อมสายเลื่อมสาย เฮ้ย ใครวะใครมีเรื่องวะเสียงใครมีเรื่อง
อร่อย
ร้อน มือกล้องบอกกูไม่เล่นก็ไม่ได้เลยแต่แม่งเคือง อืมอร่อยเลย โอเคไปเดี๋ยวเราจะพากันแดกเรื่อยๆก็ไปดูนู่นดูนี่ดูนั่น
เห็นเขาว่ามีการแสดงด้วยเนี่ย
ใช่ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะถ้าทันเดี๋ยวเอาไปให้ดูนะจ๊ะชุบชุบ ขนมดอกลำเจียกเขาบอกว่ามันเป็นขนมโบราณเอากล่องหนึ่งครับนี่นะครับ ครั้งแรกงั้นนะ สีสันสดใสใช่ลองให้รสชาติอืมหอมหอมนวลๆแบบ อืมข้างในนี่เป็นมะพร้าวใช่ไหมครับ
มะพร้าวครับมะพร้าวเชิญทึก
อืม
กวนนะครับ
อืม อ่ะแบบนี้ก่อนนะ อืมจะบอกว่าแปลกก็ไม่แปลกหรอกมันเป็นขนมโบราณ จะบอกว่าอร่อย ไม่แปลกแดกได้ด้วย อืมจ้ะเดี๋ยวไป อย่างต่อไปเลยนี่นะดูวิธีการใส่น้ำของคนสมัยก่อนต้องบอกว่าแนวมากนี่ดูหลอดดูหลอดนี่เป็นก้านบัว อ๋อมันทำให้เรารู้ต้นมาแล้วก็ที่มาของวัฒนวัฒนกรรมหรออะไรนะนวัตกรรมเออนวัตกรรมหลอดของสมัยนี้นะว่ามาจากอะไรนี่เลยนะเป็นแบบต้นแบบแล้วก็นี่เขาจะมีดอกกระเจี๊ยบ
นวัตกรรม
วัยรุ่นไม่ค่อยเห็นกันหรอกจ้ะ เดี๋ยวไปต่อเลยไปดูเรื่อยๆ คันคูค่ายประวัติศาสตร์ต้องบอกว่าเมื่อกี้นะที่ผมเดินมานะผมหลับตาอยู่ช่วงเลียบแม่น้ำหน้าค่ายนะพอหลับตาปุ๊บรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงดาบกระทบกันก้งเก้งก้งเก้งพอลืมตามา พวกเคาะกระทะผัดไทย ไม่ไม่จริงเอาจริงผมผมหลับตาแล้วผมรู้สึกแบบมันมันมีความรู้สึกกลิ่นอายบรรยากาศเก่าๆมีความรู้สึกว่าแบบคนบ้านระจันสมัยก่อนกว่าเขาแบบจะปกปักรักษากว่าเขาจะต่อสู้มาไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่คราที่เขาพยายามปกป้องแผ่นดินเอาไว้แบบด้วยความยากลำบากไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะที่จะสร้างทุกอย่างขนาดนี้แล้วก็เป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาที่ไปต่อกรกับทัพใหญ่ของพม่าเขาได้ขนาดนั้นแต่ด้วยฝีมือและด้วยกำลังที่เขามีกับภูมิศาสตร์ของพื้นที่แล้วก็ยุทธศาสตร์ของกลศึกที่ทำให้เขาพลิกจากวิกฤตเป็นโอกาสทำให้ชนะมาได้หลายครั้งหลายคราวก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งแม่น้ำที่เขาใช้สู้รบไม่ว่าจะเป็นทั้งในป่าไม่ว่าจะเป็นทั้งบนต้นไม้ที่เขาไปทำห้างค่อนข้างจะแบบพลิกแพลงและแก้ไขไปตามสถานการณ์จริงๆบรรพบุรุษเราอ่ะเขาพยายามจะสื่อให้เราเห็นว่าโลกเราไม่ว่าจะพัฒนาไปแค่ไหนหรือไม่ว่าจะเจออะไรในวันข้างหน้าให้เราพลิกแพลงไปตามสถานการณ์แล้วเราจะอยู่รอดได้เนี่ยคือสโลแกนของเขาอย่างหนึ่งที่เรามาใช้ได้นะด้วยยังยังไม่หายเลยนะนั่นจริงๆเอาผมขนลุกจริงๆดูอ่ะดูดิ ไม่น่าเชื่อนะแบบชาวบ้านธรรมดาธรรมดาจะโอ้โหยั้งทัพพม่าไว้ได้นานเป็นเกือบชนปีอ่ะที่เขาผ่านไปไม่ได้เพราะติดอยู่ที่สิงห์บุรีไม่สามารถจะฝ่าด่านบ้านละจันไปได้ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งที่พยายามหักบ้านละจันหักยังไงก็ไม่แตกต้องบอกว่าสุดยอดจริงนะบรรพบุรุษเราเนี่ยเรื่องสู้เนี่ยไม่อายใครสู้ใจขาดจริงคนไทยเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่าจริงไหมแต่ผมว่าจริงนะเพราะผมคนหนึงเป็นคนเชื่อและศรัทธาในเรื่องลี้ลับไม่ว่าจะเป็นเรื่องคงกระพันไม่ว่าจะเป็นเรื่องรบทัพจับศึกกลยุทธ์ในการศึกแบบชาวบ้านชาวบ้านอ่ะแต่สามารถเอาชนะทัพใหญ่ของพม่าได้อ่ะไม่มีคำไหนจะบรรยายจริงถ้าเราอยู่ในยุคนั้นจริงเราก็แบบคงทำอะไรไม่ถูกอ่ะอืมไม่รู้จะจับดาบสู้ยังไงอ่ะแต่เขาสามารถอาจหาญขึ้นมาสู้ได้อ่ะเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยเอาไว้ยั้งทัพเอาไว้เป็นปีๆไม่ให้เข้าไปตีกรุงศรีได้อ่ะ พูดแล้วแม่งจะร้องอ่ะแบบ สุดยอดจริง อืมเขาเขียนว่าจุดรวมพลผมเดาว่าสมัยก่อนตอนมีการประชุมจะวางกลยุทธ์ศึกตรงนี้อาจจะเป็นแบบ นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติมามานั่งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจทำพิธีปะพรมน้ำมนต์อะไรประมาณนี้นะแล้วก็เหมือนเรียกมาประชุมหมู่บ้านอะไรเงี้ย
พวกหัวหน้าหน่วยแต่ละคน
ใช่ใช่เหมือนพวกหัวหน้าหน่วยให้แต่ละคนแบบมาออกความคิดว่าเออเราจะใช้กลยุทธ์ศึกยังไงจะสู้ยังไง ก็ขอบคุณปู่ย่าตายายที่ท่านได้รักษาสิ่งดีๆเอาไว้ให้ลูกหลานชนรุ่นหลังสำหรับวันนี้ก็รายการกินเที่ยวและเปรี้ยวเกมอาตี๋แดกยับก็ลากันไปก่อนไปสำหรับ อี พี หน้าเราจะไปที่ไหนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกดแชร์ให้ด้วยเยอะๆผมจะได้มีกำลังใจพาท่านไปทัวร์หลายๆที่พาท่านไปชิมไปแดกหลายๆอย่างที่อยากจะให้เราไปตรงไหนที่เราไปได้ตรงไหนที่เราให้ความสุขกับท่านได้เราทำได้เราจะพยายามทำให้สำหรับวันนี้ก็อ่ะลากันไปก่อนถือว่าเต็มอิ่มกันเลยทีเดียวไปสวัสดีครับบ๊ายบาย